ฟุก จอดรถทำไมเหรอเนี่ย
เออ พอดีแอร์มันเสียครับผมก็เลยจอดข้างทางดูซะหน่อย
งั้น ขับไปต่อก็ได้
ได้ครับ
เฮ้ย โห นี่อย่าบอกนะว่าจะมาขโมยเสื้อผ้าของคุณนายเขาอะ ไอคนขับรถโรคจิต
เปล่านะลมมันแรงอ่ะก็เลยมาช่วยเก็บอ่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะลมมันแรงพอวางเลยเนี่ยมันหน้าที่ฉันแกมีหน้าที่ขับรถแกก็ไปขับรถไปจะมายุ่งกับหน้าที่ฉันทำไมเดี๋ยวฉันจัดการเอง แย่งหน้าที่
พ่อหมอครับวันนี้ผมอยากจะมาทำเสน่ห์ครับพ่อหมอ
นี่ไม่ได้หรอกพ่อหนุ่มพ่อหมอเนี่ยท่านเป็นสายขาวไม่รับทำเสน่ห์มนต์ดำของสกปรกอะไรพวกนั้นไม่ทำหรอกแต่ที่ท่านทำเนี่ยคือพิธีลงนะหน้าทองถ้าทำแล้วนะจะช่วยเสริมดวงชะตาในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ด้านความรักด้วยนะ จริง
ฉันกราบจ้ะพ่อหมอ ที่ฉันมาวันนี้เพราะฉันอยากจะมาขอบคุณพ่อหมอที่ลงนะหน้าทองให้ฉัน พ่อหมอรู้ไหมจ๊ะ ว่าพี่ช็อปคนที่ฉันชอบอะจ้ะเขาทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วก็มาอยู่กับฉัน ฉันอะมีความสุขสุดๆไปเลยจ้ะ อ๋อ แล้ววันนี้ที่ฉันมาฉันตั้งใจจะเอาค่าครูมาให้พ่อหมอเพิ่มเพื่อเป็นการตอบแทนที่พ่อหมอลงนะหน้าทองให้ฉัน สาธุ นี่จ้ะ
เออลงหน้าหน้าทองนี่จะสมหวังเรื่องความรักจริงๆใช่ไหม
แหมพ่อหนุ่ม พูดแล้วก็จะหาว่าโม้ แต่หลังจากที่ฉันลงนะหน้าทองไปอะนะฉันน่ะดวงเฮงเรื่องของการงานแล้วก็ความรัก รู้ไหมว่าแฟนฉันนะรักฉันหลงฉันไม่ยอมห่างจากฉันเลยนะจ๊ะ อ๋อแล้วก็ฉันน่ะอยากจะมาลงคิวเสริมดวงเพิ่มนะจ๊ะ
อีหนูไอเรื่องเสริมดวงเนี่ยต้องให้พ่อหมอท่านดูฤกษ์ดูยามดูวันให้อีกทีนะไว้เดี๋ยวฉันจะแจ้งไป
อ้าวเหรอจ๊ะไม่ใช่ว่าทำได้ทันทีเหรอ
คิวท่านเยอะ
งั้น ฉันขอไวๆเลยนะจ๊ะ พ่อหมอจ๋างั้นวันนี้ฉันกราบลาก่อนนะจ๊ะแล้วไว้วันหลังอ่ะฉันจะมาเยี่ยมใหม่จ้ะ
แล้วถ้าฉันจะลงหน้าทองเนี่ย ฉันต้องทำยังไงครับพ่อหมอ
พิธีลงนะหน้าทองต้องใช้ทองคำเปลวเป็นจำนวนมาก แล้วใช้น้ำมนต์ที่สวดข้ามวัน7 วัน 7 คืนในป่าต้องใช้เงินค่อนข้างสูง
แล้ว มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับพ่อหมอ
30,000 บาทจ้ะ แต่30,000 บาทเนี่ยถือว่ายังน้อยนะแลกกับหน้าที่การงานแล้วก็ความรักที่ดีด้วย
ตกลงจ้ะ ทำจ้ะ
ขยับเข้ามาใกล้ๆ เอาผมขึ้น หลังจากที่เองลงหน้าทองเสร็จกฎหลังการทำพิธีเสร็จนั่นก็คือเองต้องห้ามต่อว่าคนอื่นห้ามโกหกห้ามเดินลอดใต้ราวเสื้อผ้าราวบันไดเด็ดขาดรักกูหลงกูเสพสมกายกู
ทำไมข้อห้ามมันเยอะจังเลยครับพ่อหมอ
นี่พ่อหนุ่มไม่ต้องถามให้มันมากความหรอก ถ้าอยากสำเร็จทำตามที่พ่อหมอบอก
ได้จ้ะ ค่าครูจ้ะพ่อหมอ
แล้วเองอย่าลืมกฎข้อห้ามของข้าล่ะ
สาธุ โอ้ยมีเรื่องเยอะเลย ตัวไหนดีวะ สีชมพูดีกว่า ยังไงดีวะเนี่ย
เห็นคาตาเลยแอบมาขโมยเสื้อผ้าคุณนายเขาอีกแล้วแกนี่มันเป็นยังไงเนี่ยฮะไอ้โรคจิตไอ้วิปริตนิสัยไม่ดีโหคุณนายเขาให้เงินเดือนแกขนาดนี้แกยังทำกับเขาได้ลงคอยดูนะฉันจะไปฟ้องคุณนายคุณนายจะต้องรู้เรื่องนี้
แล้วแกเป็นแค่แม่บ้านอ่ะมีอะไรทำไมไม่ไปทำมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฉันขอแช่งแกขอให้แกไม่มีผัวมีผัวผัวก็ทิ้ง
แกด่าฉันขนาดนี้เลยเหรอก็แกเป็นคนทำเองอะแกเป็นคนผิดแล้วดูสิด่าขนาดเนี้ยยังถือของคุณนายเอาไว้อีก ฮะ เฮ้ย ด่าเสร็จแล้วก็ไป มีผัวไหมเนี่ย
ฟุก
ครับ
ฉันเอาขนมมาให้
ขอบคุณครับคุณไอซ์ วิทยาจารย์ให้ผล เชิญครับ
ขึ้นรถมาสิ
ฟุก ฟุก
ครับ
เมื่อไหร่จะออกรถเนี่ย
อ๋อ ขอโทษครับ
รีบเลยฉันมีงานต่อ ฟุก
ครับที่รัก
วันนี้ไปเที่ยวไหนดีอ่ะ
เราไปเที่ยวทะเลกันไหม
ก็ดีนะงั้นฟุกขับรถนะ
ได้เลยขับให้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
เก่งมากเลย ฟุก ฟุก ฟุก
ครับคุณไอซ์
นี่นายไม่ได้ยินฉันหรือไงฉันบอกว่าให้จอดหน้าโรงงานนี่นายขับเลยมานานแล้วนะ พักนี้นี่ ดูแปลกๆพิกลยังไงก็ไม่รู้เหม่อลอยตลอดเลย ฉันพูดอะไรก็ไม่ได้ยิน วนรถกลับเลย
ได้ครับคุณไอซ์ อยู่นี่นี่เอง ไอซ์
นี่ นายเรียกฉันว่าอะไรนะ
ไอซ์ไงที่รัก
นี่ ฟุก นี่มันนั่งตรงนี้ได้ยังไงตรงนี้มันที่ของเจ้านายแล้วแกเป็นใครแกเป็นคนขับรถแล้วช่วงนี้เป็นอะไรฮะเหม่อลอยเรียกอะไรก็ไม่ได้ยิน แล้วก็ทำหน้าโรคจิตตลอดเวลาเลยอะเป็นอะไร
เอาก็ เราชอบกันไม่ใช่หรอเมื่อวานคุณยังเอาขนมมาให้ผมเลยอะ แล้ววันนั้นอะที่นั่งด้วยกันอะคุณก็ดูชอบผมอยู่เลยอะ
นี่ นายบ้าหรือเปล่าฮะที่ฉันนั่งตรงนั้นอะเพราะว่าฉันรีบไปทำงานแล้วที่เอาขนมให้อ่ะก็เห็นว่าเช็ดรถมันเหนื่อย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ตกลงคุณไม่ชอบผมจริงเหรอเนี่ย
ไม่ได้ชอบเอามือออกไปอย่ามาจับฉันนะ
แต่ผมชอบคุณนะไอ้ มาหาผมซะดีๆ
มิ้วมิ้วมิ้ว
คุณนายคะ ฟุกอะค่ะเขาเป็นโรคจิตจริงๆนะคะเมื่อวันก่อนอะยังเห็นฟุกแอบไปเอาเสื้อผ้าของคุณนายที่ราวตากผ้าอยู่เลยค่ะแล้วไม่ใช่แค่วันเดียวนะคะหลายรอบเลยค่ะ
ฟุก ทำแบบนี้ทำไมฮะ นั่นมันของของฉัน แล้วแกเป็นคนขับรถฉันฉันไว้ใจแกแล้วแกมาทำแบบเนี้ยฉันไล่แกออก ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
เฮ้ยพ่อหมอ พิธีที่ฉันมาทำกับพ่อหมออ่ะไม่เห็นจะได้ผลเลยคุณนายไม่เห็นรักไม่เห็นหลงฉันเลยแถมยังโดนไล่ออกจากบ้านอีกต่างหาก เอาเงินฉันคืนมาเลย
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มได้ลอดใต้ราวเสื้อผ้าพูดโกหกแล้วก็ด่าใครหรือเปล่า
มันก็ต้องมีบ้างแหละใครมันจะไปทำได้หมด โธ่
ถึงแบบนี้ไงพิธีเลยไม่สำเร็จอ่ะกฎข้อห้ามข้าก็บอกเองไปแล้วแต่เองไม่ฟังอันนี้ข้าก็ช่วยไม่ได้ณหน้าทองที่ลงไปให้มันไม่ขลังแล้ว ต้องทำใหม่อีกรอบถ้าเองอยากสำเร็จ
นี่มันโกงกันชัดๆคอยดูนะฉันจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
<laughs> เอ็งดูดิอยู่ดีๆพวกชาวบ้านนี่มันงมงายโง่ๆอ่ะก็เอาเงินมาให้เราเยอะแยะไปหมดเลยดิ
โอ้ยนั่นสิพี่เนี่ยพี่ได้เงินเยอะขนาดนี้แล้วอะอย่าลืมแบ่งให้ฉันนะเพราะว่าไอ้ผู้ชายหน้าโง่คนนั้นอะมันเชื่อพี่เพราะว่าฉันเป็นคนเป่าหูมันเอง
ฉันไม่ลืมหรอก
แบบนี้เราก็รวยเละเลยสิ
พ่อหมอพ่อหมอ
ฉันพร้อมทำคาถาเสริมดวงแล้วจ้ะ
พ่อหมอครับพ่อหมอ พิธีลงหน้าทองของพ่อหมอมันไม่ได้เสื่อมนะครับ ตรงกันข้ามเลยคุณนายซื้อที่ดินให้ฉันแปลงหนึ่งอยู่แถวบางนาและที่สำคัญนะคุณนายก็บอกรักฉันแล้วด้วยทีเนี้ยฉันอะสมหวังเรื่องความรักแล้ว ถ้าขายที่ดินแปลงนั้นได้อะฉันกะว่าจะแบ่งให้พ่อหมอครึ่งหนึ่ง เพื่อเป็นการตอบแทนที่พ่อหมอช่วยฉันไงจ๊ะ
เอ็งนี่มันกตัญญูจริงๆเลยว่ะ
แต่ว่า ติดอย่างเดียวตรงที่ ฉันไม่มีเงินโอนค่าที่พ่อหมอพอจะมีวิธีช่วยฉันได้บ้างไหม
เอาแบบนี้ไหมจ๊ะพ่อหนุ่ม ยืมเงินของตำหนักไปก่อนก็ได้พ่อหนุ่มจะเอาสักเท่าไหร่
40,000จ้ะ
นี่จ้ะ
ไอ้พวกหน้าโง่
เฮ้ย นี่หมายความว่าไงอะ
พวกแกคิดว่าฉันโง่เหรอฉันได้ยินหมดแล้วที่พวกแกคุยกันอะ แล้วเป็นไงสุดท้ายฉันก็ได้เงิน30,000ของฉันคืนแถมยังได้เพิ่มอีก10,000แค่เอาเงินมาล่อหน่อยก็ติดกับซะแล้ว คนโกงอย่างพวกแกไม่มีวันเจริญหรอก ฮะ
เฮ้ยหยุดก่อนดิวะ
พ่อหมอ
แบบนี้ไม่ได้นะพี่ฉันไม่ได้เงินสักบาทเลย
โอ้ย
พ่อหมอแบบนี้ก็แปลว่าเราต้องย้ายสำนักหนีอีกแล้วเหรอ
ใช่ดิ
โอ๊ย
เอ้ย
เพิ่งย้ายมาเองเนี่ย
รีบขนดิจะรอให้ตำรวจมาล่าคอไงวะ
ก็ช่วยยกบ้างสิ